เทวดานพเคราะห์ในโหราศาสตร์ตามคัมภีร์เฉลิมไตรภพ เล่าสืบทอดกันมาว่า พระอิศวรเป็นเทพที่คอยขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้ห่างไกล และประทานความดีงาม ความมีสิริมงคลให้เกิดขึ้น ได้นำเอาหัวผีขโมดสิบสองตน มาบดให้เป็นธุลีผง แล้วห่อด้วยผ้าสีนิลดำแดงสำริด จากนั้นได้ประกอบพิธีปลุกเสกชุบชีวิตประพรมด้วยน้ำอมฤตให้บังเกิดเป็นเทพบุตร มีใบหน้าคม ดุ แปลงกายได้คล้ายยักษ์ ผิวสีแทนเข้ม ประดับอาภรณ์สีสำริด มีครุฑเป็นพาหนะเทพ มีกำลังพระเคราะห์เป็นสิบสองในระบบสุริยญาติ เทพบุตรองค์นี้ คุณสมบัติธาตุลม เอ่ยขานเรียกนามกันว่า พระราหู พระราหู โหราศาสตร์โบราณจัดเข้ากลุ่มดาวบาปพระเคราะห์ จัดให้ถือครองความเป็นเจ้าราศีกุม ใช้ระยะเวลาการโคจร สิบแปด เดือนหรือ หนึ่ง ปีครึ่งผ่านอาณาเขตหนึ่งราศี และเมื่อโคจรเวียนรอบในจักรราศีไปตามทิศทางย้อนจากนั้นใช้เวลา สิบแปด ปี ซึ่งเป็นลักษณะการโคจรที่มีอัตราความเร็วสม่ำเสมอคงที่ แต่การส่งกำลังพระเคราะห์ในสัดส่วนอัตราเร่ง พระราหูจะส่งกำลังมากขึ้นเมื่อเข้าใกล้ระยะที่จะโคจรยกข้ามไปแต่ละราศีถัดไป และจะส่งกำลังมากขึ้นเมื่อโคจรถึงระดับครึ่งกลางของอาณาเขตราศีนั้นที่ไปสถิต เมื่อนำความหมายของพระราหูจากตำราโหราศาสตร์ที่มีบันทึกไว้แต่โบราณมาใช้ในการพยากรณ์ พระราหูจะเปรียบเสมือนเป็นจุดมืด เป็นเงามืด เข้าปกคลุมเรือนภพนั้นของดวงชะตา และพระราหูก็มีคุณสมบัติทั้งด้านดีและคุณสมบัติด้านลบ ที่จะส่งผลกระตุ้นหรือแสดงอิทธิพลเข้ากระทบต่อดวงชะตาไปพร้อมๆในคราเดียวกัน เสมือนหนึ่งว่าบุคคลนั้นต้องทุกขลาภในสิ่งที่ได้มา จะเป็นทุกขลาภประเภทที่ได้มาก่อนแล้วจึงเสียไป หรือจะต้องประสบพบปัญหาความเดือดร้อนทุกข์ใจ มีความเสียหายก่อน จึงได้พบกับความโชคดีมีชัย มีโชคลาภตามมา ก็สุดแต่ละดวงชะตาตามวาระบุญเก่ากรรมเดิม และบุญใหม่เสริมเพิ่มเข้ามา หรือกรรมใหม่ที่เข้ามาตัดรอน บางครั้งทำเอาเป็นที่เข้าใจว่า บุญมีแต่กรรมบัง กรรมมาตัดรอน ก็ให้คำนึงถึงอากัปกิริยาผลกระทบจากแรงอัตราเร่งของพระราหูนี่แหละครับ ที่ส่งผลกระทบต่อดวงชะตา เมื่อถึงวาระที่พระราหูจะโคจรยกย้ายข้ามราศี จากราศีมิถุน เข้าทับปกคลุมในราศีพฤษภ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีสองห้าสิบเอ็ดนาที จะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาบุคคลแต่ละราศี จะดีหรือร้าย จะทำให้ตกทุกข์ได้ยาก หรือว่าร่ำรวยเพิ่มมากขึ้น อยู่ดีมีสุขปัจจัยสี่ครบถ้วนพูนสุขอย่างไร โหรเมืองศรีมีคำพยากรณ์ให้ดังต่อไปนี้
บุคคลดวงชะตาราศีสิงห์กับพระราหู เข้าทำนองสไตล์การปฏิบัติปฏิสัมพันธ์ดวงชะตากันแบบผู้ใหญ่กับเด็ก ส่วนใครจะเด็กใครจะผู้ใหญ่นี่ก็สลับผลัดเปลี่ยนกันไปตามมุมองศาระยะพิกัดที่ดาวประเคราะห์โคจรนะครับ ก็นำมาเปรียบเทียบเสมือนว่าเนี่ยหากจะมีแสดงออกถึงความรักต่อกันมีความยำเกรงต่อกันเนี่ยก็จะช่วยกันแบบที่ว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เอื้อเฟื้อกับเด็กมีเมตตาต่อเด็กๆให้ความอนุเคราะห์แก่กับเด็กๆคันจะขัดแย้งกันหรืออะไรในมุมกลับกันก็คือเด็กจะแกล้งผู้ใหญ่ก็จะมียังยังไม่ใส่กันเต็มที่ไม่รุนแรงก็ยังมีพรรษาแก่อ่อนนะครับมีวัยวุฒิให้คำนึงถึงกาลเทศะแต่เด็กนี่ยังมีความเป็นอีโก้นะครับที่อวดอ้างว่าเหนือกว่าคนแก่คนสูงวัยเนี่ยนะครับก็เช่นยกตนข่มท่านด้วยความทันสมัยล้ำยุคหรือเห็นแย้งด้วยเหตุผลโบราณโบราณเชิงอนุรักษ์ของกลุ่มผู้สูงวัย แต่เอาเป็นว่าให้ได้เข้าใจนะครับในการดำเนินชีวิตไปตามจังหวะการโคจรของดาวพระเคราะห์เนี่ย หรือการบริหารชีวิตตามดวงดาวนี้นี่นะครับต้องเข้าใจอารมณ์ของดาวพระเคราะห์ ต้องแจ่มแจ้งในคุณสมบัติของดาวพระเคราะห์ด้วยนะครับประมาณนี้ว่าพระราหูเนี่ยโคจรข้ามราศีครั้งนี้เนี่ย จะได้หรือจะเอื้ออำนวยสุภผล หรือเข้ามาขัดเข้ามาขวางอย่างไรต่อการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ย ให้วิเคราะห์ไปในแนวทางที่อุปมาว่าดังผู้ใหญ่กับเด็ก ลุงพูดกับหลาน ป้าปกครองดูแลหลานๆเนี่ยประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันแนวทางการออกคำพยากรณ์หรือการให้ความรู้สึกลงไปในคำพยากรณ์เนี่ย มันไม่ใช่ในความ เป็นความผูกพันแบบแม่กับลูกหรือว่าพ่อกับลูกนะครับ จึงควรทำความเข้าใจในอากัปกิริยาที่ดาวเจ้าเรือนราศีเกิดของบุคคลราศีสิงห์เนี่ยสัมพันธ์กับพระราหูเนี่ยว่า มีมุมเอื้อมสัมพันธ์กันแบบนี้ จึงจะจับทางได้ เข้าถึงแก่นได้แล้วก็วิเคราะห์ดวงชะตาเป็นไปอย่างถูกต้องถูกที่ถูกทางลงล็อกจังหวะชีวิต เมื่อเจ้าชะตานำไปใช้เป็นข้อมูลการดำเนินชีวิตของเขาแล้วเนี่ย ก็จะได้ปฏิบัติตามก็จะทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ได้มาแต่สิ่งที่ดีๆเป็นสง่าราศีแก่ตนตามสมควรแก่วาสนาเจ้าของดวงชะตานะครับ พระราหูกับบุคคลราศีสิงห์เกี่ยวข้องในดวงชะตาเป็นเรื่องราวความรัก ที่จะต้องถูกพัฒนาไปเป็นแบบครอบครัว เป็นเรื่องที่ต้องจริงจัง ที่มีการพัฒนาสัมพันธ์รักจนเป็นเรื่องราวการก่อร่างสร้างตัวสู่ความเป็นครอบครัวที่มั่นคง อันนี้แนวนี้จึงจะถูกทางของพระราหูที่สัมพันธ์ถึงราศีเกิดของบุคคลดวงชะตาราศีสิงห์ ในตำแหน่งแห่งหนบนจักรราศีนคาบนี้ของพระราหูนะครับ เจ้าของดวงชะตาบุคคลราศีสิงห์เนี่ยบางดวงชะตานะครับ หากว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเป็นตอน ยังมีเรื่องราวค้างคาติดกับความรักที่อิงแอบนะครับหลงเสน่หาใคร่ในกามารมณ์ มีสัมพันธ์รักอย่างแอบแอบเนี่ยก็ให้พึงระวังความลับถูกเปิดเผย ความจริงปรากฏ เพราะมุมพระราหูเนี่ยเขาปกคุมดวงชะตาแบบนี้นี่นะครับ เจ้าชะตาจะถูกค้นหาความจริง อะไรที่ผิดครองธรรมจะถูกกรรมนำแจ้งให้ปรากฏ การใดที่กระทำที่ผิดแล้วยังปกปิดแอบปฏิบัติต่อไปได้อีกนั้น การกิจในสิ่งนั้นความลับจะถูกเปิดเผย ความเสียหายความเสื่อมเกียรติจะเกิดขึ้นตามมา ต้องบริหารจัดการให้เด็ดขาดนะครับหรือควบคุมมาไว้ให้ได้ หากแต่ต้องตัดออกสลัดให้หลุดก็อาศัยจังหวะช่วงนี้แหละครับ ยิ่งจะง่าย หากจะเคลียร์ตนให้พ้นจากบ่วงกรรมใหม่ของภพชาตินี้ ที่จะเป็นวิบากกรรมรักตามติดไปในภพหน้ากันเลยทีเดียวเชียวนะครับ หากแต่เมื่อสัมพันธภาพรักนั้นเป็นไปด้วยความถูกต้องเหมาะสมกับจารีตประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นนั้นๆ ก็ให้ว่าไปตามความหมายด้านบวก ออกคำพยากรณ์ไปในทิศทางดีๆ ด้านความรักของบุคคลราศีสิงห์ เมื่ออริของดวงชะตาทำงานเปล่งประกายแสงรัศมีก็เข้ากระทบสุภสถานภพ แต่เงามืดพระราหูยังปกคลุมแผ่อิทธิพลในเรือนภพที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานการประกอบอาชีพ หรือการประกอบธุรกิจของบุคคลราศีสิงห์ อันถือเป็นข่าวเคราะห์ ทำให้ต้องประสบกับปัญหาและก็มีอุปสรรคในหน้าที่การงาน มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในหน่วยงาน ในองค์กรที่ทำงาน หรือมีปัญหากับหัวหน้างานหัวหน้าฝ่าย หรือผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าตน ทำให้บุคคลดวงชะตาราศีสิงห์เนี่ยถูกหมดความไว้วางใจ ถูกดิสเครดิตความเชื่อถือ ถูกแย่งผลงาน หากเป็นการค้าการขายก็จะถูกชิงตัดหน้า เขาคว้าเอาพุงปลาใหญ่ไปกินนะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยบุคคลราศีสิงห์เนี่ยเป็นช่วงเป็นเกณฑ์ที่ต้องได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับความเจ็บความป่วย ของญาติผู้ใหญ่หรือฝ่ายเครือญาติบิดาของตน หรือเป็นเกณฑ์ชะตาที่บุตรของเจ้าชะตาเองนั่นแหละครับที่จะมีอาการของการเจ็บป่วย หรือที่สุดแล้วก็เป็นบุคคล คนที่ชิดใกล้นะครับที่มาอยู่ใกล้ชิดกับเจ้าชะตาบุคคลราศีสิงห์นั่นเองนะครับ อันนี้หมายถึงเฉพาะกลุ่มบุคคลใดกลุ่มบุคคลหนึ่งนะครับทำให้บุคคลราศีสิงห์เนี่ย ก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควรครับกับการนี้นะครับรวมทั้งเวลางาน ของการประกอบอาชีพก็ต้องสูญไปเสียไปเพราะต้องใช้มาดูแลตรงเนี้ยก็เลยทำให้การงานน่ะจึงไม่มีความราบรื่นก็อยู่ในช่วงของตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับเป็นช่วงที่บุคคลราศีสิงห์เนี่ย ต้องวางแผนแล้วก็เตรียมตัวรับมือวางแผนการงานการเงินให้รอบคอบนะครับ พระราหูกับบทตอนวรรคพยากรณ์นี้นะครับในด้านการประกอบอาชีพ การร่วมหุ้นลงทุนด้วยกันนั้นเนี่ยเป็นมุมความสัมพันธ์ของดาวพระเคราะห์กับจุดกำเนิดของดวงชะตาเนี่ย นับจากนี้ไปเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่จะมีการลงทุนกับโครงการงานใหม่ โดยมีการร่วมหุ้นลงทุนด้วยกัน เป็นกิจการหรือร้านค้าเนี่ยไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะครับจะเป็นมาตรฐานสากลหรือว่าระดับตลาดร้านรวงต่างๆเนี่ยแม้แต่ธุรกิจออนไลน์ก็ให้รวมเอาความหมายนี้เข้าไปประกอบเป็นข้อมูลในคำพยากรณ์นี้ด้วยนะครับ คือเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยก็เป็นจุดที่ว่าเพื่อนรักมิตรสหายที่ไว้ใจเนี่ยใช้เล่ห์เหลี่ยมเอาเปรียบ เป็นเรื่องเป็นราวที่บุคคลราศีสิงห์นี่มีแต่จะเสียเปรียบให้หุ้นส่วน เสียเปรียบอย่างไรนั้นนี่ก็เอาเป็นว่าทุกรูปกระบวนการทำงานเลยทีเดียวนะครับ ทั้งบนฟ้าใต้ดินต่อหน้าและลับหลังเนี่ยเป็นโดนหมดทุกกรณี ที่เป็นไปอย่างนี้เนี่ยใช่จะได้หุ้นส่วนไม่ดีนะครับ แต่มันเป็นคราวเคราะห์ ลิขิตดวงชะตาดำเนินพามาติดบ่วงวิบากกรรมเดิม ทำให้ชะตาชีวิตด้านนี้เนี่ย ต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับ ดังนี้เนี่ยตลอดช่วงหนึ่งปีครึ่งเนี่ยนับตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปเนี่ย พระราหูโคจรในตำแหน่งนี้เนี่ยถือครอง ตำแหน่งมาตรฐานที่เป็นนิจเนี่ยก็คือเรื่องราวที่เสียหายอันเป็นกรรมเก่าพันติดผูกพันมาเนี่ย บุคคลราศีสิงห์เนี่ยจึงไม่ควรคิดลงทุนใหม่ใดๆเพิ่มนะครับหรือขยายกิจการแบบที่ต้องร่วมหุ้นลงทุนกับใคร ควรใช้กิจการเดิมๆด้วยตัวของมันเองของเดิมๆเนี่ยทำเงินสร้างงานไปเรื่อยๆต่อไป แล้วก็อย่าเร่งตามกระแสดีมานนะครับเพราะมุมดาวพระเคราะห์ในวังวนที่เวียนรอบจักรราศีแบบนี้ยามนี้ช่วงนี้นั้นเนี่ย ถือว่าเป็นจังหวะของความไม่แน่นอน ในเรื่องสัจจะสัญญานิติกรรมต่างๆในวงการธุรกิจ ซึ่งกระทบไปทุกรูปแบบทุกกรณีนะครับเช่นเรื่องของการยกเลิกการนัดหมายยกเลิกคำสั่งซื้อสินค้ายกเลิกการลงทุนการเลื่อนนัดหมายการเลื่อนนัดจ่ายเลื่อนการเซ็นสัญญาหรืออื่นใดอยู่ใน ในอากัปกิริยาของความเลื่อนความไม่แน่นอนนี่แหละครับรวมทั้งคู่สัญญาจะหาเหตุ มาปรับค่าสินไหมทดแทน เรียกให้จ่ายชดเชยค่าเสียโอกาสต่างๆเหล่านี้ จะเกิดขึ้นทั้งหมดครับกับวงการธุรกิจที่บุคคลราศีสิงห์ได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งในฐานะเจ้าของกิจการเองแล้วก็ในฐานะพนักงานลูกจ้างนะครับหากบางดวงชะตา ได้ ทำงานเป็นพนักงานลูกจ้างมีรายได้ประจำนะครับ บุคคลราศีสิงห์ครั้นเมื่อตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับเป็นต้นไป เป็นช่วงเป็นเกณฑ์ถึงคราที่จะมีอาการเจ็บป่วย เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมกระหน่ำวิบัติเป็น โรคเจ็บป่วยอายุรกรรมส่อเค้าเป็นเป็นให้หายยืดเยื้อยาวนาน หากรักษาไม่หายไม่ได้หมอดี มีแพทย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเฉพาะโรคเนี่ยมาทำการรักษาก็เสี่ยงที่จะเจ็บป่วยเรื้อรังนะครับเพราะการวินิจฉัยผิดทางแพทย์นั่นเองครับ หากละเลยต่อการดูแลสุขภาพตนปล่อยให้ต้องหักโหมกรำงานหนัก พักผ่อนไม่เพียงพอก็เป็นเกณฑ์เสี่ยงแล้วครับที่จะหอบเอาโรคภัยไข้เจ็บติดตัวติดสุขภาพข้ามไปขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยเลยนะครับ จบคำพยากรณ์ดวงชะตาบุคคลราศีสิงห์ไว้เพียงเท่านี้ครับ กดแชร์คลิปพยากรณ์นี้ให้เพื่อนๆของคุณ กดปุ่มชอบ ปุ่มถูกใจ เป็นน้ำใจไมตรีที่มีต่อกันครับ สวัสดีครับ